อัสสลามุอะลัยกุม เจอกันอีกครั้งกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้ครูจะมาสอนวิชาพละศึกษาในเรื่อง การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ นะครับครูจะให้นักเรียนดูท่าที่1ก่อนครับ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ บริหาร ข้อเท้านะครับ ครูให้เริ่มทำ เท้าขวาก่อนนะครับ ให้นักเรียนนับ1 ถึง 10นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายให้นับ1 ถึง 10เช่นกันนะครับ นักเรียนเรามาดูก่อนนะครับก่อนที่นักเรียนจะทำนะครับนักเรียนเท้าสะเอวก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ยกเท้าขวานะครับ ขึ้นครับ แล้วก็ ให้นับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเปลี่ยนนะครับเท้าซ้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับ ต่อไปท่าที่2นะครับ ให้นักเรียนแยกเท้าซ้าย นะครับแยกเท้าซ้ายพอประมาณนะครับ หลังจากนั้นให้ยกแขนทั้งสองข้างนะครับ ต่อไป นะครับท่าที่สองนี้เขาเรียกว่า แตะ ก้มแตะปลายเท้านะครับเราจะแตะ เท้าซ้ายก่อนนะครับแล้วก็สลับกันนะครับ ให้นับ1 ถึง 10เช่นกันนะครับ เอาไหมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ นะครับสำหรับป.1 นะครับครูให้นักเรียน ถ่ายคลิปลงใน ช่วงในห้องแต่ละห้องนะครับป.1 ก็ลงในไลน์กลุ่มป.1 นะครับ ความยาวของคลิปนะครับที่เราถ่ายนะครับไม่เกิน4 นาทีนะครับ พอประมาณนะครับ สำหรับวันนี้ นักเรียน ชั้นป.1 นะครับ อย่าลืมนักเรียนอัดคลิป แล้วก็ ลงในไลน์กลุ่ม ในห้อง ชั้นป.1 นะครับ